วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ในวันนี้นะครับทางช่องก็จะมานำเสนออัตราการปรุงเมนูของดับขนมไทยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เมนูในวันนี้เพื่อนำไปพิจารณา คัดเลือกรังสรรค์อัตราการปรุงของตัวดับขนมไทย สิบหก ธันวา สิบหก ตุลาคม หกแปด ออกมานะครับ ก็เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งก็จะเป็นเมนูของอาจารย์ฐานิดา จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้ทั้งหมด สี่ ชุด โดยก็จะมีสถิติมาให้รับชมเพื่อพิจารณาอัตราการปรุง สำหรับวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด นะครับ อาจารย์ฐานิดาได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูการปรุง ดับเฉพาะหน่วยใต้ทั้งหมด สี่ ชุด นะครับ ชุดที่หนึ่งดับเฉพาะหน่วยใต้ หก ชุดที่สองดับเฉพาะหน่วยใต้ แปด ชุดที่สามดับเฉพาะหน่วยใต้ สี่ ชุดที่สี่ดับเฉพาะหน่วยใต้ สาม นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาอัตราการปรุงทั้งหมด สี่ ชุดการปรุงเพื่อนำไปรังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์ฐานิดา จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะ สิบ ใต้ทั้งหมด ห้า ชุดการปรุง โดยชุดการปรุงที่หนึ่งในวันที่ สิบหก ตุลาคมดับเฉพาะ สิบ ใต้ สี่ ชุดการปรุงที่สองดับเฉพาะ สิบ ใต้ สี่ ชุดการปรุงที่สามดับเฉพาะ สิบ ใต้ แปด ชุดการปรุงที่สี่ดับเฉพาะ สิบ ใต้ สอง แล้วก็ชุดการปรุงที่ห้าดับเฉพาะ สิบ ใต้ เจ็ด นี่ก็จะเป็นเมนูที่สอง ของอาจารย์ฐานิดาก็ลองนำไปพิจารณาอัตราการปรุงต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สาม จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับ ใต้ทุกหลัก ชุดการปรุง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยสถิติรวมหลุดสองครั้ง โดยชุดการปรุงในวันที่สิบ วันที่หนึ่งตุลาคมดับเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด ก็หลุดไปโอกาสที่จะกลับมาเดินดีอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์คัดเลือกนะครับ ดับใต้ทุกหลักดับหนึ่งนะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับใต้ทุกหลักชุดหนึ่งศูนย์สอง โดยสถิติชุดการปรุงเมนูนี้รวมหลุดสองครั้ง โดยในวันที่หนึ่งตุลาคมดับสามออกเจ็ดเจ็ด ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์คัดเลือก ชุดการปรุงออกมาดับใต้ทุกหลักดับสี่ นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปว่าจะดับผ่านหรือไม่นะครับ ในเมนูที่สี่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเมสไซ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักสถิติหลุดสามครั้ง โดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับหกออกเจ็ดเจ็ดผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์ดั่งเมสไซ ได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับใต้ทุกหลักดับแปด ดับแปดในเมนูที่ห้านะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์เอกจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับใต้ทุกหลักโดยชุดการปรุงสถิติรวมหลุดอยู่หนึ่งครั้งโดยในวันที่หนึ่งตุลาคมดับสามออกเจ็ดเจ็ดผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคม วิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับสามในเมนูที่หกนะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ดนะครับจะเป็นเมนูของ อาจารย์เอกอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับสี่กับหกออกเจ็ดเจ็ดผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมหกแปด ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับใต้ทุกหลักศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้าก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปสิบหกตุลาคมหกแปดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบใต้หน่วยไม่เกี่ยวโดยสถิติชุดการปรุงเมนูนี้รวมนะครับหลุดอยู่ สองครั้งโดยชุดการปรุงในวันที่สิบหก ตุลาคม ดับเฉพาะ สิบใต้หนึ่งนะครับในชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่หนึ่งก็ดับเฉพาะสิบใต้หนึ่งหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่สาม โดยสถิติชุดนี้ชุดการปรุงชุดนี้รวมหลุดอยู่สามครั้ง โดยในวันที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้อาจารย์ปุ้ยได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่สามดับเฉพาะสิบใต้ศูนย์หน่วยไม่เกี่ยวนะครับก็จะเป็นเมนูที่เก้า ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่ห้าสถิติชุดการปรุงชุดนี้รวมหลุดอยู่ สามครั้งขอไปครับสี่ครั้งนะครับโดยชุดการปรุงสำหรับวันที่สิบหกตุลาคมหกแปด อาจารย์ปุ้ยได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะสิบใต้ศูนย์หน่วยไม่เกี่ยวนะครับก็จะเป็น เมนูที่สิบนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง นะครับ ดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่หก โดยสถิติชุดการปรุงเมนูนี้รวมนะครับหลุดอยู่เจ็ดครั้งรวมวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับโดยหนึ่งตุลาคมดับเฉพาะสิบใต้เจ็ดออกเจ็ด เจ็ด สิบออกเจ็ดก็ถือว่าหลุดโอกาสที่จะกลับมาเดินอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดอาจารย์ปุ้ย ได้รังสรรค์เมนูที่สิบเอ็ดออกมาดับเฉพาะสิบใต้สี่หน่วยไม่เกี่ยวนะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดที่สาม โดยสถิติชุดการปรุงเมนูนี้สถิติรวมหลุดอยู่สามครั้งโดยชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้อาจารย์ปุ้ยได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้ศูนย์ สิบไม่เกี่ยวนะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่สิบสอง ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดที่สี่ โดยชุดการปรุงสำหรับวันที่สิบหกตุลาคม ก็วิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้หนึ่งนะครับสิบไม่เกี่ยวสถิติชุดนี้ก็จะรวมหลุดอยู่ สามครั้งก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณในเมนูที่สิบสามนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุ ล่างดับตะวันโดยชุดนี้ไม่มีสถิติสำหรับวันที่สิบหกตุลาคม แอสโซยุได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับใต้ทุกหลักดับแปด ในเมนูที่สิบสี่ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบหกจะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุดับเหนือตัวตรงดับบ้านๆโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมหลุดไปออกเจ็ดแปด ดับเจ็ดแปดนะครับโอกาสที่จะกลับมาเดินเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดอาจารย์โซยุได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับสิบหน่วยเหนือหรือดับตัวตรงก็จะมีดับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด แปด แปด เก้า แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับในเมนูที่สิบหก พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับ เฉพาะสิบใต้คงที่หน่วยไม่เกี่ยว สถิติหลุดหนึ่งครั้งก็เพิ่งมาหลุดในวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาโดย ชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับเฉพาะ สิบใต้หนึ่งกับเจ็ดนะครับออก เจ็ด เจ็ดก็ถือว่าหลุดนะครับสิบออกเจ็ดส่วนสิบหกตุลาคมหกแปดดับเฉพาะสิบใต้ หนึ่งกับเจ็ดเช่นเดียวกันจะเป็นดับคงที่ใช้ได้ตลอดนะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบแปดจะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงเมนูนี้รวมหลุดอยู่สี่ครั้งโดยในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมดับห้า นะครับออกเจ็ด เจ็ดก็ผ่านสำหรับวันที่สิบหกตุลาคมหกแปด ท่านอาจารย์ก็ได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับใต้ทุกหลักดับห้านะครับสำหรับเมนูที่สิบแปดก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นเมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับ เฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ แปด ออก เจ็ด แปด ก็ถือว่าหลุดนะครับ หน่วยออก แปด โอกาสที่จะกลับมาเดินดีของความน่าจะเป็นชุดการปรุงตัวเลขดับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด อาจารย์นาคิโนได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ หนึ่ง ร้อยไม่เกี่ยวนะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูของอาจารย์ระเด่นนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง นะครับ เมนูที่ ยี่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์ระเด่น จะเป็นชุดดับร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ดับ สาม ออก เก้า เจ็ด แปด ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม อาจารย์ระเด่นได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือ หนึ่ง นะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณสำหรับเมนูนี้ในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ต่อมาจะเป็นเมนูที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์ประเด่น จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ดับ ศูนย์ ออก เจ็ด เจ็ด ผ่าน เรามาตามต่อสำหรับชุดการปรุงเมนูที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบหก ตุลาคม เมนูอาจารย์ประเด่นได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับใต้ทุกหลักดับ สี่ นะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายจะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุนะครับ ซึ่งในวันที่ สิบหก ตุลาคมทางช่องก็เจอเฉพาะชุดรับกินเหนือก่อนนะครับ ส่วน ชุดรับกิน อ่า เจอเฉพาะชุดรับกินใต้ก่อน เหลือชุดเหนือยังไม่เจอนะครับ สำหรับวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาก็ดับตั้งแต่ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ออก เจ็ดสิบเจ็ด ก็ดับผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด อาจารย์โซยุ ชุดดับใต้ตัวตรง หรือชุดรับกิน สิบ หน่วยใต้ ก็จะมีดับตัวตรงดังนี้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็ สองเก้า เน้นไปที่ดับหลักสิบหมายเลขสอง ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด นะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของเมนู ดับขนมไทย สิบหก ตุลาคม หกแปด ได้นำมาเสนออัตราการปรุงอัตราส่วนในแต่ละเมนู เพื่อนำไปรังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมานะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ และรับชมต่อไปและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้วิเคราะห์และคำนวณเพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัดดับขนมไทย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ